โอ้ยมันไปนู่นละ มันบินแรง ตัวพ่อมัน ชาบูอย่านะลูก จ๊ะเอ๋ ว่าไงลูกสาว คอกนี้มีสี่ตัวนะ ตอนเล็กๆมันน่ารักมากเลยอะโตขึ้นมามันกลายพันธุ์ เดี๋ยวพอโตขึ้นมาอีกนิดจากความน่ารักก็จะกลายเป็นความน่ากินนะเพื่อนๆ แต่พอเลี้ยงมาเองเราก็ไม่กล้ากินมันหรอก สงสารมันน่ารักนะ ดูดิมันหนี หนี มันหนี จุกกิ๊กจุกกิ๊ก พอเดินไปได้นิดนึงก็นอน นิดนึงก็นอนดูเห็นไหมนอนละ เริ่มนอนละ เราเริ่มแอบเข้าไปใกล้ๆมันมันก็จะเดินหนีเรา ใกล้กันไป ไปไหนลูกจะพากันไปไหน ไปละสงสัยจะพาลูกกลับบ้านละ ไปไหนคะ ไปไหนก็ไปด้วยกันนะสี่ตัว